สวัสดีค่ะ กลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งนะคะ เปาวลีเคลื่อนไหวหลังไรอัลเซอร์ไพรส์ร้องข้ามกำแพง เป็นเซอร์ไพรส์สุดๆ เมื่อไรอัลกาจบัณฑิตจำปาศิลป์แชมป์ไมค์หมดหนี้ 200 สมัย มาเซอร์ไพรส์ทัศน์กิติทัศน์แก้วอุทัยแชมป์รายการเพลงเอกซีซั่นแรก และเปาวลีพรพิมลศิลปินรุ่นพี่ที่กำลังทำละครเวทีมนรักลูกทุ่ง ในรายการร้องข้ามกำแพงแบบเต็มๆ โดยเปาวลีได้โพสต์ว่า ใครได้ดูแล้วบ้างคะ น้องชายมาเป็นนักร้องหลังกำแพง ตอนที่อยู่ณจุดนั้นอยากบอกว่าเพลงก็ต้องร้อง หัวก็ต้องคิด สับสนมาก สนุกมาก เซอร์ไพรส์สุดๆ 555 #ร้องหลังกำแพง #เปาวลี และตัวของไรอันก็มาคอมเมนต์ด้วยอีโมจิหัวใจสีแดง และเปาวลีก็ได้ตอบกลับว่า พี่มาดูในทีวี เสียงไรอันคือชัดมาก แต่อยู่ตรงนั้นเวลานั้นมันสับสน จนหลายๆ คนอดแซวไม่ได้ ไรอัลกาจบัณฑิตนักร้องลูกทุ่งเสียงหวานขวัญใจแม่ยก ที่โด่งดังมาจากการแข่งขันร้องเพลงตามรายการต่างๆ จนมาถึงรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชค ที่เขาได้ครองตำแหน่งแชมป์แบบยาวนาน และไม่มีใครโค่นเขาได้ จนต้องประกาศสละตำแหน่งเอง ซึ่งเปิดทางให้ผู้เข้าแข่งขันคนอื่น ได้เข้ามาทำตามฝันบ้าง โดยไรอัลกาจบัณฑิตได้ให้สัมภาษณ์ในรายการ Today Show ว่า เดิมตัวเองเป็นคนขี้อายมาก ไม่กล้าที่จะร้องเพลงให้คนในครอบครัวฟัง จะร้องเพลงให้แค่เพื่อนที่สนิทฟังเท่านั้น และเพื่อนก็ชมว่าไรอันร้องเพลงเพราะ จนมาวันหนึ่งเขาได้ร้องเพลงในรถ และคุณพ่อได้ยิน ซึ่งคุณพ่อก็ชมว่าเขามีแวว จึงได้เริ่มฝึกฝนการร้องเพลงให้กับไรอัน โดยคุณพ่อเคยมีประสบการณ์การเป็นนักร้องคาเฟ่มาก่อน ไรอัลกาจบัณฑิตคือหนึ่งในประวัติศาสตร์ของรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชค ที่ครองตำแหน่งแชมป์ยาวนานถึง 200 สมัย ด้วยเงินรางวัลสะสมจำนวน 5,436,889 บาท และยังได้บริจาคช่วยเหลือคู่แข่งในทุกสัปดาห์ รวมเป็นเงิน 1,406,377 บาท จนถูกยกให้เป็นลูกชายแห่งชาติประจำรายการ หลังจากนั้นไรอันก็ประกาศสละตำแหน่งเองเพื่อเปิดทางให้ผู้เข้าแข่งขันคนอื่น และเขาก็ได้กลับมาในรายการอีกครั้งในฐานะนักร้องรวยโชคทำหน้าที่ให้กำลังใจผู้เข้าแข่งขัน และยังมีหน้าที่เพิ่มโอกาสได้ดาวในรอบเสี่ยงโชค ด้วยการร่วมร้องเพลงชิงดาวให้กับแชมป์ประจำวัน เรียกว่าถึงจะไม่ได้อยู่ในฐานะแชมป์แต่ไรอันก็ยังคงอยู่คู่รายการไม่ไปไหน กลายเป็นตำนานบทใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะคะ